เราจะชูยุทธศาสตร์ผีเสื้อขยับปีกสะเทือนถึงดวงดาว ทีนี้เรามาปรับ mindset สักนิดหนึ่งเราจัดกีฬาเราเปลี่ยนสีจากสีที่เราคุ้นเคย ซึ่งมันซึมซับเข้ามาในโรงเรียนปอเนาะเรากลายเป็นว่าเราตะอัสซุบกับสีเสียเหลือเกิน กีฬาสีเราปีนี้เราจะเทใจให้ปาเลสไตน์เราจะใช้ยุทธการผีเสื้อกระพือปีกสะเทือนถึงดวงดาว นักเรียนอย่าเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มันไม่ส่งแรงกระเพื่อมไม่ส่งแรงสะเทือนให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งขยับแม้แต่ตัวเล็กนิดเดียวมันจะมีถึงคำนวณระบบดวงดาวทั้งหมดเลย ดังนั้นการขยับของโรงเรียนปอเนาะในกิจกรรมกีฬาสีรอบนี้ เราจะส่งใจถึงปาเลสไตน์ตอนนี้ปาเลสไตน์ตอนนี้ถูกรับรองโดย UN โดยสหประชาชาติ 174 ประเทศรับรองว่าปาเลสไตน์เป็นรัฐอิสระเป็นรัฐหนึ่งที่เป็นทางการแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือผลของนักศึกษาที่ไม่ใช่มุสลิมนะ นักศึกษาในอเมริกานักศึกษาในอังกฤษนักศึกษาทั่วโลก ประท้วงรัฐบาลตัวเองไม่ให้ความช่วยเหลือประเทศรัฐเถื่อนอิสราเอลเพราะเข่นฆ่าพี่น้องปาเลสไตน์ทุกวันเสียชีวิตเป็นหมื่นๆคนทิ้งระเบิดบ้านเรือนโรงพยาบาลทิ้งระเบิดแม้แต่สถานที่อพยพ safe zone ยังทิ้งระเบิดทีนี้ทั่วโลกตอนนี้เขาตื่น เพราะสื่อไปอยู่ในมือของประชาชนของชาวบ้าน สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย สื่อที่เขาถ่ายส่งความจริงไปทั่วโลกที่ไม่ใช่มุสลิมตื่นตัวหมดแล้วว่าสิ่งที่อเมริกาพูดสิ่งที่รัฐเถื่อนยิวอิสราเอลทำมันเป็นความป่าเถื่อนมันเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นบนโลกนี้ เราในฐานะผีเสื้อตัวน้อยๆเราจะขยับเหมือนกัน เราจะชูยุทธศาสตร์ผีเสื้อขยับปีกสะเทือนถึงดวงดาวเราจะตัดชุดกีฬาสีของเราปีนี้ในรูปแบบธงของ ปาเลสไตน์เราส่งใจด้วยการใส่เสื้อปาเลสไตน์ เราเอากำไรบาท5 บาทส่งเป็นอาหาร ส่งเป็นยารักษาดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนแม้แต่รัฐบาลไทยเองยกมือสนับสนุนปาเลสไตน์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะทนดูคนที่เข่นฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกวี่ทุกวันเราขยับด้วยความรักต่อเพื่อนมนุษยชาติมากกว่าเราไม่ใช่ไปด้วยความเกลียดชังนะครับเราจะไม่ สร้างความปวดร้าวในใจเราจนเราสร้างบาดแผลชุดใหม่เราไม่เอาไม่ว่าภาครัฐไม่ว่าภาคเอกชนเราจะไม่สร้างบาดแผลชุดใหม่แต่เราจะเป็นผู้เยียวยามุสลิมทุกคนจะเยียวยาในสถานการณ์ที่เลวร้ายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครก็ตามที่ไม่ให้ความสำคัญกับความเป็นไปของมุสลิมคนนั้นก็ไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่อุมมัตของฉันนี่คือสิ่งที่นบีบอก ปะสูกำลังกระตุ้นโรงเรียนทั่วประเทศ โรงเรียนปอเนาะทั้งหมดปะสูกระตุ้นนายกสมาคมนราธิวาสนายกสมาคมปัตตานีนายกสมาคมยะลา นายกสมาคมสงขลาเรา ให้ออกนโยบายนี้การแสดงออกของเราไม่เกี่ยวกับความมั่นคงทั้งในประเทศและต่างประเทศแต่เราจะดูแลความมั่นคงทางความรู้สึกทางอาหารความเป็นมนุษยชาติเท่านั้นเองมีใจให้กันอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เห็นทุกโรงทำกีฬาสีปีนี้ในรูปแบบส่งใจให้กับปาเลสไตน์ ไม่มีธงสีใช้สีกี่สีของปาเลสไตน์ใช้สีนั้น สิ่งเหล่านี้มนุษย์ทุกคนควรทำ โอเคนะครับนี่คือเราปรับ mindset เพราะฉะนั้นเราจะไม่เงียบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราจะพูดเรื่องสัจธรรม เราจะแสดงเชิงบวกให้เขาเห็น